รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่ครับผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ
อ้าวแล้วกระเป๋าแล้วลูก
มันขาดแล้วครับ งั้นผมไปโรงเรียนก่อนนะ
ตั้งใจเรียนนะลูก
นัด
อะไร
เราซื้อกระเป๋าใหม่สวยไหม
สวยดี
แล้วเมื่อไหร่นายจะซื้อสักทีล่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราเห็นกระเป๋านายขาดแล้วนะ
เราก็ว่าอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเราลองไปถามแม่ดูก่อน แล้วกระเป๋านายราคาเท่าไหร่ล่ะ
ร้อยเก้าเก้าเอง
แม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีลูก เรียนหนังสือเป็นไงบ้างลูก
ก็เหมือนเดิมครับแม่ แม่ครับ ผมอยากได้กระเป๋าใหม่ เพราะกระเป๋าเก่ามันขาดแล้วครับ
เอาไว้คราวหลังก่อนนะลูก แม่ไม่มีเงินเลย เพราะช่วงนี้แม่ไม่มีงานทำ
ครับ งั้นผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ
จ้ะลูก กับข้าวอยู่หลังบ้านนะ
ครับ มอส เราไปขอให้แม่เราซื้อกระเป๋าแล้วแต่แม่เราไม่มีเงิน
ตรงนี้นายก็ไม่มีกระเป๋าใช้ดิ
มอส ตอนเย็นนายไปเป็นเพื่อนเราได้ไหม
ไปไหน
เก็บขวดพลาสติกเอาไปขาย
ได้สิ
งั้นตอนเย็นเจอกัน
โอเค เฮ้ย แล้วเราจะไปเก็บขวดพลาสติกกันไหนดี
แถวแถวริมถนน กิ่งออกแล้วไปเข้าแถวกันเถอะ
ไป
เออ เงินครบพอดีไปซื้อกระเป๋าดีกว่า ป้าครับซื้อกระเป๋าครับ
กระเป๋าอะไรจ๊ะ กระเป๋านักเรียน
นักเรียน
เออ มีสองใบพอดีไปเลือกดูซิใช้ได้ไหมนั่นอยู่ตรงโน้นเนี่ย เออใบนี้สองเอ่อร้อยเก้าเก้าใบนี้ร้อยเก้าเก้าโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทอนหนึ่งบาทนะคะ อ่าทอนหนึ่งบาทค่ะ อ่าขอบคุณค่ะ
แม่ครับ ผมซื้อกระเป๋าใหม่มาแล้วครับ
แล้วลูกไปเอาเงินที่ไหน
เอาเงินที่แม่ให้ไปโรงเรียน แล้วก็หาของเก่าไปขายครับ
แม่ภูมิใจในตัวลูกนะที่ลูกหาเงินด้วยตนเอง
ครับ
ใช้เวลากี่วันละลูกกว่าจะหาเงินไปซื้อกระเป๋าได้
ก็หลายวันอยู่ครับ
คงจะเหนื่อยมากสินะลูก มานี่หน่อยซิมาให้แม่กอดหน่อย